สวัสดีครับพี่น้อง หาอยู่หากินถิ่นชัยภูมิครับ มื้อนี้พาลูกสาวบดข้าวโพด บดข้าวโพดหมักให้งัวครับ เครื่องอยากน้อยแน่ครับ เครื่องใช้ได้ทีละลำ งัวก็บ่หลายแล้วครับ มีสองตัวพี่น้อง สองตัว สามตัวครับ งัวน้อย แต่ว่ามันกินดีดีครับ ก็เลยมื้อนี้สิลอง ครับ โอ้ ย้อนแสง เบลอแน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งขั้นตอนเดี๋ยวบดแล้วนี่สิเอาผสมเกลือเบิ่งครับ เอาเกลือโรยๆ แล้วก็คนๆๆๆ แล้วก็เอาใส่กระสอบอัดอากาศ ไล่อากาศออกครับ นี่ครับ งัวสองแม่กับลูกน้อยตัวหนึ่งครับ ว้า ลูกน้อยก็นอนละงองอยู่พุ่นนะ นี่ครับ <laughs> ฝีมือลูกสาว เบิดเวียกพากันมาเฮ็ดวาดรูปให้งัว รอเบิ่งบัดเอาผสมเกลือครับ
เบิดแล้ว ไป โอ้ย อุ้ย
ไป เอาไปเก็บกัน